ฟาวเลอร์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับให้ลูกนี้ นนทพันธ์เข้าซ้าย <laughs> ฝากไปที่ จักรพันธ์พรสายพยายามที่จะสับขาหลอกนะครับ ดูครับบอลเท้าต่อเท้าทำได้ดีครับ
ตอนนั้นต้องกลับไปเซตกันใหม่เลยครับ นนทพันธ์ นนทพลครับพยายามจะลงไปเชื่อมเกมพลิกขึ้นมาจังหวะนี้เปิดบอลยาวบ้างเลยครับ
ดันโยจับลูกนี้ หาโยกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วไหลบอลจังหวะนี้ล็อบบี้ฟอลเลอร์มีโอกาสได้ยิงแล้วยิงซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์จากคริสเตียนคาคูเจ้าเก่านะครับ จากจังหวะการตามเข้าไปซ้ำลูกยิงของล็อบบี้ฟอลเลอร์ สองศูนย์ ครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการบาดเจ็บด้วยนะครับคริสเตียนคาคู
อืมครับ ก็เป็นการเข้าทำอีกจังหวะนึงครับที่สวยงามของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นการเข้าทำกันตามช่องนะครับ ล็อบบี้ฟอลเลอร์ครับมีโอกาสที่จะทำประตูได้ครับแต่ว่ายิงไปติดตัวของกฤษณะการกินครับ แล้วก็เป็นคริสเตียนคาคูครับ
ผู้ทำประตูที่สองให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบสาม
ซ้ำเข้าไป บอลยาวครับลูกนี้เอาบอลลงได้นะครับ
คริสเตียนควาคู
บอลโยกครับพยายามจะเข้าไปเองครับเนี่ยครับไปสกัดบอลพลาดนะครับแล้วฟอลเลอร์นั้นยิงจังหวะแรกครับ ไปติดครับแล้วก็เป็นคริสเตียนคาคูครับ อืมทิติครับไปสกัดบอลพลาดครับแล้วจังหวะนี้นี่ตามไป พยายามจะ สกัดทางด้านคริสเตียนนะครับแล้วทำให้คริสเตียนนั้นเจ็บเลยครับ
จังหวะให้บอลของดานโยเซกาต้องชมเลยนะครับให้บอลได้ดีนะครับ มีทากิซาวะพยายามที่จะมาช่วยวสันต์โฮมแสนแต่ว่าชิงให้บอลก่อนนะครับ สองศูนย์ ครับ เกม สามสิบห้า นาทีไปแล้วนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนำบางกอกกล๊าสสองประตูต่อศูนย์ ร็อบบี้ฟาวเลอร์แม้ว่าจะไม่มีชื่อยิงประตูนะครับแต่ว่ามีส่วนต่อการได้ประตูที่สองนะครับ แล้วเปลี่ยนเอาดันโยเซกาออกเลยนะครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ด
สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ก็ส่งทางด้านอานนท์สาวสาน้อยนะครับ
ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเอ็ดดันโยเซียกาออก
ลงเข้าเล่นแทนนะครับ ก็ต้องมีการเซฟตัวผู้เล่นด้วยนะครับสำหรับเมืองทองครับเพราะมีศึกสำคัญสำคัญนั้นอยู่อีกหลายรายการด้วยกัน
ผู้เล่นที่ลงมาแทนได้แก่หมายเลขสิบเจ็ดอานนท์สังสารน้อย
นะครับธนงศักดิ์ วันนี้มีบทบาทเป็นกองกลางนะครับแหม ปีเตอร์แรง ครับเจาะตรงกลางครับทากิซาวะไหลให้กับอาจายิจังหวะนี้ได้ยิงด้วยเท้าซ้ายครับอืมเป็นประตูเหมือนกันครับ อืม เป็นการสอดตัวขึ้นไปได้ดีครับแล้วจังหวะแรกนี่จับบอลได้สวยครับทำให้ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปง่ายๆครับ ไล่มาครับหนึ่งประตูต่อสองครับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี
อาศัยจังหวะที่ทำบอลทะลุช่องแล้วตัดช่องมาได้ดีนะครับต้องชมอาจายี่นะครับ
ผู้ทำประตูให้แก่สโมสรบางกอกกล๊าสเอฟซีได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้าซามูเอลอัจยี
ใช้ตัวบังบอลแล้วก็พลิก แล้วพาบอลเข้าไปยิงลูกนี้เนี่ย ตัดสินใจได้ดีนะครับอาจายี่ หนึ่งประตูต่อสองครับบางกอกกล๊าสไล่มาแล้วครับ เอาละครับเกมจะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูครับจังหวะเปิดลูกนี้เล่นสั้น ทากิซาวะเนี่ยจ่ายตัดช่องแล้วอาจายี่ยิงลูกนี้ไม่จับเลยครับ
สโมสรบางกอกกล๊าสเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ยิงหนีเลยครับทางด้านของอาจายี่ต้องชมทากิซาวะด้วยนะครับ
ผู้เล่นหมายเลขสามสิบ ปวินวัฒน์บุญยงออก
ดูครับยิงหนีวีระเกิดพุษา
ผู้เล่นที่ลงไปแทนได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าอาราวินจูจีน
แล้วดูเหมือนว่าบางกอกกล๊าสจะเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ เอาอนาวินจูจีนลงไปเล่นนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเปลี่ยนใครออกนะครับ
เป็นทางด้านปวินวัฒน์บุญยงนะครับ คงจะมีการ
กลับสู่บรรยากาศเกมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนะครับคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดกับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับเกมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับซึ่งฟุตบอลรายการนี้เนี่ยเป็นการเตะเพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อมอบให้กับคณะนักกีฬา คนพิการทีมชาติไทยนะครับ ก็ยอดบริจาควันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นยอดรายได้นะครับซึ่งก็ได้ถึง หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการ ขายเสื้อทีเชิ้ตที่เป็นเสื้อที่ทำออกมาเป็น limited นะครับสำหรับนักกีฬาและก็แฟนบอลที่เข้าชมการแข่งขันในนัดนี้รวมไปถึงผ้าพันคอด้วยนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือบรรดาผู้ตัดสินที่ลงทำหน้าที่ทั้งสี่รายในเกมนัดนี้นะครับคุณชยมหาปราบคุณอรรถกรเวชการคุณธีรจิตสิทธิสุขนะครับคุณสุรพลสว่างจิตเนี่ยก็เป่าเกมนี้โดยไม่คิด ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมอบเงินรายได้ให้กับฟุตบอลการกุศลในนัดนี้เกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับ มาเบาการครับตามหลังเมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อสองนะครับแล้วครึ่งเวลาหลังนี่ มีการส่งกองหลังล่างโยงนะครับ ด้านราฟาเอลครับ
ราฟาเอลเนี่ยย้ายมาจากบุรีรัมย์ พี เอ นะครับ อานนท์ขยับบอลลูกนี้ให้กับพานุพงศ์ เปลี่ยนไปที่พลวัตวังกหาดเลนสั้นครับ เปิดยาวขึ้นมาของพานุพงศ์วงศาติดราฟาเอล ราฟาเอลเกมที่พบกับเมืองทองยูไนเต็ดในลีกในช่วงเลกที่สองเนี่ยลงสนามด้วยนะครับ
จะได้ฟาวล์นะครับบาลกัสได้ทำเกมขึ้นมา อานาวิน
วสันต์ฝากสั้นครับลูกนี้ อานาวินจูจีนทะลุช่องลูกนี้ได้สวยให้กับสรุตะ บังแล้วไหลคืนลูกนี้มีโอกาสอาจจะยี่ยิงลูกนี้แม่บอลไปชนเสาแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับสองประตูต่อสอง เป็นพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับที่ซ้ำเข้าไปครับเอาละครับกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งครับเกมสองประตูต่อสองแล้วจากพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์
เริ่มขึ้นหลังมานะครับ ยัง ไม่ถึงนาทีครับก็เป็นทางด้านบอลกาครับ ตีเสมอได้เร็วนะครับต้องชมทางด้านซารุตะด้วยนะครับต่อตัวขึ้นมาแล้วก็ต่อบอลให้กับทางด้านอาจิยี่นะครับ นี่ครับยิงชนเสาครับแล้วบอลนั้นเป็นใจครับ กระดอนมาเข้าทางของพีรพงศ์ จังหวะนี้ตามง่ายๆครับ
บอลเหมือนทำท่าว่าจะออกนะครับแต่ว่าไปชนคนเสาแล้วกระเด้งมาเข้าทางของพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เนี่ยแปรเน้นๆเข้าไปครับ สองสอง ครับฟุตบอลคู่นี้เก้าสิบนาทีเนี่ย
ผู้ทำตีผู้ทำประตูตีเสมอให้กับบางกอกกล๊าส
เสมอกันจะหาผู้ชนะด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับ
เอฟซีได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสาม